วันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นทั้งวันธงชัยและเป็นทั้งวันอธิบดี ใครที่ต้องการเริ่มต้นงานใหม่ๆ ต้องการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆในวันนี้เริ่มได้เลยค่ะ วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้วันศุกร์ขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีมะเสง วันนี้ใครอยากเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งาน หรือต้องการไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ วันนี้ใช้เป็นสีฟ้านะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภเงินทอง ใช้สีชมพูได้ค่ะ แต่คนที่ดูดวงกับอาจารย์แล้วใช้สีชมพูไม่ได้ สามารถใช้เป็นสีส้ม สีน้ำตาล หรือว่าสีแสดแทนได้ค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ก็คือสีเทา สีบรอนซ์แล้วก็สีลายๆ อย่างเช่นลายสก๊อตนะคะ วันนี้ควรเลี่ยงค่ะ ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ